ก็ต้อง <laughs> ลุ้นกันต่อไปกันเพื่อนเพราะว่าเป็ด กิน อาหารเยอะมากนะครับโอ้ช่วงนี้นี่ผม ไม่ได้มี เวลาที่จะสับต้นกล้วยให้นะครับถ้าสับต้นกล้วยได้เยอะๆนี่ครับเป็ดเขา คงลดต้นทุนได้เยอะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ผมไม่มี เวลานะครับเยอะ ก็เลยได้เพียงแค่เป็ดหนึ่งร้อยเก้าสิบสองตัวนะครับ โอ้อย่างนี้ก็ ยากหน่อยครับยากหน่อยเพราะว่าต้นทุนสูงครับต้นทุน หัวอาหารเนี่ยห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เมื่อวานนะครับเกือบจะ เอาเป็ดขึ้นไม่ได้นะครับต้องรอถึงนู่นครับต้อนถึงหกโมงเย็นนะครับ โอ้เป็นความลำบากเหลือเกินครับเพื่อนๆกว่าจะเข้าไปได้ทุกตัวนะครับผม เช้านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับเกษตรมือใหม่เมืองสุรินทร์นะครับเมื่อวานต้อง ทำการต้อนนะครับหลายรอบรอหลายหลายเวลาเลยนะครับที่ทำให้เป็ด เข้าไปได้นะครับผมนี่ก็ เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับผม ก็ อาจจะไม่ต้อง ปล่อยให้น้องเป็ดไปอีกแล้วครับส่วนเป็ดตัวนี้ครับเป็ดตัวนี้ก็ เป็ดที่ลอยลอยอยู่นี้ก็อาจจะ เขาเจ็บขาเขาขึ้นไม่ได้นะครับผมก็เลยปล่อยให้เขาอยู่ข้างนอกนะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับก็เลยจำเป็นต้องอยู่ข้างนอกนะครับในส่วนของ บริเวณที่กักขังนะครับต้องต้องต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าน้องเป็ดเขาชอบไปเล่นข้างนอกนะครับบริเวณนี้ พอน้ำลดลงครับสแลนมันก็ขึ้นนะครับ น้ำลดลงนะครับทีนี้พื้นที่ตรงระหว่างระหว่างสแลนกับกับน้ำก็อาจจะมีช่องว่างนะครับทำให้เป็ดออกไปได้ นะครับผมนี่ก็ต้อง ต้อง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 ดูแลดีๆนะครับ ผมก็อาจจะ <laughs> ค่อนข้างที่จะเริ่มเข็ดแล้วนะครับเข็ดแล้วเดี๋ยวเราไป ลุ้นเก็บไข่ด้านในกันนะครับผม กว่าจะต้อนเข้าไปได้นี่โอ้โหทำผมเหนื่อยเลยครับ รู้สึกท้อเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเก็บไข่ด้านในกันแล้ว ว่าได้เท่าไหร่นะครับผ่านมาครึ่งเดือนแล้วครับจากที่ เจ้าของเขา บอกว่าต้องรออีกครึ่งเดือนนะครับเป็ดถึงจะปรับตัวแล้วก็ไข่นะครับผม วันนี้เราไปปล่อยเป็ดกันเลยกันนะครับ เพราะว่าเจ็ดโมงแล้วต้องการออกมาแล้วครับผม ชอบชอบครับชอบวิ่งไปลงน้ำทันทีเลยนะครับ แย่งกันลงน้ำเลยนะครับ แย่งกันลงน้ำเลย นี่ครับ บรรยากาศชอบแบบนี้ก็มาปล่อยเป็ดกันแล้วก็เก็บไข่กันนะครับผมเพื่อว่า จะไปเช็ดไข่แล้วก็ทำการส่งลูกค้านะครับเพื่อนๆนะครับ นั้นไปกันเลยครับผมเดี๋ยวให้น้องเป็ดเขาเล่นน้ำก่อนนะครับ เป็ดเล่นน้ำก่อน ไปกันเลยอย่างรวดเร็วนะครับผม เข้ามาด้านหน้าก็ หนึ่งฟองครับหนึ่งฟองหนึ่งนะครับ โอ้โหหัวอาหาร หมดเกลี้ยงเลยครับโอ้โห อื้อหือ สองครับ โอ้โหหวานหมดเกลี้ยงเลยครับเพื่อนๆเพียงแค่หนึ่งวันเองครับหนึ่งวันเอง กินเยอะมากเลยครับเป็ดน้องเป็ดเนี่ยกินเยอะมาก กินจุจริงๆสาม สี่ โอ้โหตรงนี้เยอะมากครับเพื่อน นี่ครับ นี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบ โอ้โหกินเยอะจริงเลยสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดโอ้น้องเป็ดทำไมกินเยอะแท้ ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ หมดเกลี้ยงทุกอันเลยครับ ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ดหนึ่งแผงครับเพื่อนๆ สามสิบสองสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ โอ้ตัวนี้เยอะเลยครับ สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสาม สี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง ห้าสิบสามห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า อุ้ย นี่ครับห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดสองแผงกันเพื่อน หกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบแปดนะครับจุดนี้ อุ้ยเยอะครับเยอะนี่ ไปเลยครับ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบ แปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้าเก้าสิบ สามแผงนะครับ รุ่นต่อไป เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่เก้าสิบห้าเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด อุ้ย สิบเจ็ด เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยข้างหลังโอ้โหเปื้อน หนึ่งร้อยแล้วครับเพื่อนๆลุ้นอีกเรื่อยๆครับลุ้นไป ให้ถึง มากกว่าสี่แผงได้ไหม <laughs> หนึ่งร้อยนะครับ เริ่มต้นใหม่เลยครับโอ้ เยอะอยู่ครับ หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า โอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เมื่อวานหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก็เพิ่มมาอีก หกฟองนะครับผม ใกล้จะหนึ่งร้อยสามสิบ <laughs> ไม่ถึง <laughs> ได้เพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับผม นี่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ ก็ต้อง <laughs> ลุ้นกันต่อไปกันเพื่อนเพราะว่าเป็ด กินอาหารเยอะมากนะครับโอ้ช่วงนี้นี่ผม ไม่ได้มี เวลาที่จะสับต้นกล้วยให้นะครับถ้าสับต้นกล้วยได้เยอะๆนี่ครับเป็ดเขา คงลดทุนได้เยอะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ผมไม่มี เวลานะครับเยอะ ก็เลยได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับแล้วก็หัวอาหารก็กินมากมายเลยครับน้องเป็ดครับ วันหนึ่งนี่กินหนึ่งกระสอบครับเป็ดหนึ่งร้อยเก้าสิบสองตัวนะครับ โอ้ยอย่างนี้ก็ ยากหน่อยครับยากหน่อยเพราะว่าต้นทุนสูงครับต้นทุน หัวอาหารเนี่ยห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าตกอย่างนี้ก็กินวันละห้า ห้าร้อยห้าสิบก็ก็หนักนะครับก็หนักเหมือนกันนะครับ แล้วไข่เราก็ไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยครับไม่ถึงสี่ห้าแผงนะครับ ห้าแผงก็ลำบากนะครับ ผมว่า ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับถ้าถ้าถ้าเป็ดไข่แบบนี้ครับอาจจะ เข้าเนื้อเข้าตัวได้นะครับผมเลี้ยงเป็ดเนี่ยลงทุนเยอะจริงๆครับลงทุนหัวอาหารแต่ถ้าเราหาอาหารที่ สามารถใช้ลดต้นทุนได้นะครับก็ก็สามารถประหยัดได้เยอะจริงๆครับตอนที่ผม หั่นสับน้องต้นกล้วยได้นะครับ สามารถลดต้นทุนได้เยอะเลยครับเยอะมากเลย ครับเป็ดก็จะ กิน อาหารที่เป็นตัวเสริมนะครับได้เยอะแล้วก็กิน อาหารได้น้อยกินอาหารน้อยลงนะครับทำให้เหลือนะครับ แต่มาวันนี้นะครับเช้านี้นี่เพิ่งรู้ว่า กินอาหารเยอะจริงๆครับ เยอะเลยครับ อาหารหนึ่งวันหมดนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับไม่รู้ว่าจะเข้าตัว ทุนหายกำไรหดแน่นอนครับเพื่อนๆแต่ถุงหนึ่งเนี่ยครับผมจะ สามวันนี้ผมจะใช้อยู่สองถุงนะครับ แต่วันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะว่าหมดไปแล้วหนึ่งถุงนะครับผม ก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเพราะว่าเป็ดเขากินเยอะจริงๆครับช่วงนี้ครับไม่มีอาหารที่ใช้ลดต้นทุนก็กินเยอะมากนะครับ ได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าฟองนะครับ เดี๋ยวไปทำการเชือดแล้วก็คัดไข่ใส่ส่งลูกค้านะครับผมเช้านี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ